เข้าใจไหมว่ามันยากนี่ไงนี่ไง ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับช่องรีแมนเซียนะครับ ผมเจออะไรครับ ผมเจอคนที่เขาเหมือนจะได้โทรศัพท์ไม่ก็ปิงนะคะเดี๋ยวผมไปตามหาตัวเขาก่อน เฮ้ยผมโคตรงงอ่ะเคยเห็นศพเดินได้ไหมครับ ผมจะพาไปดูศพเดินได้นะครับ ไม่รู้ว่าเขาออกเกมไปหรือยัง ไปไหนอ่ะเราหาเขาไม่เจอทุกคนหาก่อนหาก่อน รีบวิ่งวิ่งหาวิ่งหาคลิปมันยาวๆหน่อย เขาไปไหนของเขาอ่ะทุกคน ผมขอเลื่อนตรงนี้ดูก่อน ยังอยู่เขายังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ ขอหนึ่งแจ๊ะอ้าวโดนไหมอ่ะไม่โดนไม่เป็นไร เนี่ยเขาอยู่ข้างบนนี้เขาอยู่ข้างบนนี้ทุกคน คนนี้เหมือนเขาจะได้โทรศัพท์นะครับ <laughs> เจอกูทุกคนดูนะ ดูนะศพมันเดินได้อ่ะทุกคนดูดิดูดิ <laughs> ศพเมื่อกี้มาข้างล่างเดี๋ยวรอใหม่เดี๋ยวรอเขาเกิดใหม่ก่อนผมจะได้ไปฆ่าเขาให้ดู แหละ <laughs> นี่ โหดมากเลยนะ มีคนไทยนะครับในเซิร์ฟนี้ตอนนี้ผมก็ได้โซมา347ผมไปหาคนมาก่อน เขาคือศพเดินได้เลยทุกคนผมจะลองไปฟังเขาอีกรอบ ก็คือแบบเดินเดินโคตรไกลตอนนั้นแบบประมาณ5 วิได้อะแล้วเขาก็ reset ไปเกิดใหม่ เหมือนจะเน็ต ping นะผมว่าไม่ น่าจะเน็ต ping แหละ ไม่เน็ต ping ทำไม่ได้หรอก เดี๋ยวไปหาก่อนอยู่ไหนวะ หาตัวยากจริงๆ แต่งตัวน่ารักดีผมนึกว่าเขาเป็นคนไทยนะเขาข้างบนอ่ะ เอาไม่เอ้ยไงใช่ เนี่ยเขาเป็นคนไทยปะวะ เนี่ยคือผมอยากแบบ นี่ คือผมอยากให้เขาวิ่งหนีผมแล้วผมจะฆ่าเขาไงผมอยากจะฆ่าเขามากเลย เพราะว่าผมอยากให้เขาวิ่งหนีผมไง ผมอยากให้เขาวิ่งหนีผมเพราะเขาวิ่งหนีผมปุ๊บแล้วผมฆ่าเขาอะ แบบยืนแบบวิ่งไปด้วยแล้วก็กดฟันอย่างเนี้ยเขาก็จะเป็นศพเดินได้นะคะเพราะบางที่เขาวิ่ง นี่เขาเดินแล้วเขาเดินแล้ว เขาจะจู๊ผมทุกคนเห็นนะผมบอกแล้วเขาจะจู๊ผมเดี๋ยวเราดูศพเดินได้เลยนะครับ รอก่อนขอฆ่าเขาก่อน เราดูศพเดินได้เลย เฮ้ยมันไม่โดนทุกคนขอโทษขอโทษ เนี่ยมันจู๊เก่งจังวะ รอดูศพเดินได้เลยนะทุกคนรอดูศพเดินได้เลย เอ้ยมันคือวิ่งไล่แท้ ตามไม่ทัน มัน <laughs> มาตอนนี้เราอยู่ในภารกิจครับเราต้องฆ่าคนนี้ให้ได้ชื่อก็โคตรเท่และ subscribe อย่าลืม subscribe ช่องผมด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ คือมันไม่อยู่นิ่งๆเข้าใจไหมทุกคนแบบมันไม่อยู่นิ่งๆอ่ะมันดุกดิกไปมาอย่างเงี้ย ผมก็จะฆ่าผมก็ฆ่าไม่ได้สิทุกคน จะล่อกูไปไหนอีกจะล่อให้กูตกลาวาไม่เอานะครับจังหวะนี้ยังไงยังไง โอ้โห มันคือยากจังไงตัวเนี้ย ผมมันคลิปเล่นๆนะครับแบบให้อ่านไปดูว่ามีเจอศพเดินได้นะครับ เผื่อคนอื่นเผื่อคนไหนยังไม่เห็นนะครับผมต้องเล่นกับมันเนี่ยมันเล่นเข้าใจไหมว่ามันยากนี่ไงนี่ไง ทุกคนเห็นไหมเห็นมันผมไหม <laughs> ศพเดินได้นะคะเมื่อกี้เห็นเหมือนผมไหมอ่ะตรงนี้ก็เป็นจุดส้ม ไปตรงตุ่มบินไปข้างล่างเลย <laughs> ตรงนี้นะครับ มันจะมีจุดหนึ่งที่ขึ้นไปได้เห็นไหมตรงที่ผมจุ๊บกับเขาตรงนั้นขึ้นไปได้นะ ก็สวยดีแต่มันก็ขึ้น <laughs> มันขึ้นง่ายมากนะครับแค่โดดโดดโดดนิดเดียวก็ขึ้นแหละ ชึบโอ้โหคนที่แต่งตัวชุดดำเชียร์เป็นงานศพใคร ขอหน่อยขอหน่อยคือผมเก่งทวนนะผมบอกแล้วผมเก่งทวน ชาระซากุระผมหลายรอบแล้วนะผมอ่ะโอ้มาดีมาดีก็มาดีอันนี้คลิปเล่นนะครับอ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ผมก็จะมาบอกที่แหละศพเดินได้เดี๋ยวเอาอีกสักรอบไหม ศพเดินได้อีกสักรอบไหมอีกสักรอบไหมอีกสักรอบไหมเขาอยู่ข้างบนแหละผมว่า ผมจะไม่ลงมาจากไหนต้องอยู่ข้างบนอ่ะสงสัยชอบอยู่บนฟ้าชอบตาย ไม่ใช่อ่ะอ๋อแล้วเขาอยู่ไหนอ่ะ นี่เจอตัวแล้ว นี่ไงศพเดินได้ไม่ใช่ ศพเดินได้ศพมันอยู่ตรงนี้ ลงไปข้าง โคตรงงอ่ะอะไรอ่ะศพเดินได้ทุกคนโคตรงงอันนี้โคตรงงอ่ะนี่ไงศพลงไปอีกแล้ว ต้องดักเขาบนนี้แหละ ถ้าเข้ามาคือก็ตายนะ ไหนอยู่ไหนมันอยู่ไหน เขาอยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวว่าออกเซิร์ฟไปแล้วโดนผมแกล้งแบงอ้าวตายเอง <laughs> เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีเอ้ยกราบ สวัสดีตอนปิดคลิปไอ้นิวโคตรงงแล้วเอาดาบทำไมเนี่ยปกติผมชอบเล่นไอ้นี่นะเล่นทวน ผมเอาเล่นง่ายดี อ่ะ ก็เราขอกลายเป็นคลิปเท่านี้นะครับผมจะไปละ มาอ่านให้ดูขำๆนะคะว่ามันมีศพเดินได้ ชุบนี่ไกลมะล่ะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย
I'm tryna put you in the worst mood. P1 cleaner than your church shoes. Millie point two just to hurt you. All red lamb just to tease you. None of these toys on lease to.